เปิดศักราชใหม่อีสานเกตเวย์ส่งออกสินค้าเกษตรด้วยรถไฟลาวจีน ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อนเร่งสร้างรายได้เข้าประเทศประกาศความสำเร็จส่งออกทุเรียนไทยล็อตใหญ่โดยรถไฟถึงจีนแล้ววันนี้เป็นขบวนแรก อลงกรณ์ พลบุตรเผยร่นเวลาการขนส่งเหลือวันครึ่งผู้ส่งออกสนใจคึกคัก ขบวน2จองคิวทันทีสัปดาห์หน้า ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้ฟุตบอร์ดเปิดเผยว่า ขอแสดงความชื่นชมต่อความสำเร็จในการส่งออกทุเรียนไทยล็อตใหญ่ที่สุด 500 ตัน 27 ตู้คอนเทนเนอร์ของฤดูการผลิตผลไม้ปี 2565 ที่ขนส่งบนเส้นทางรถไฟสายลาวจีนตามนโยบายอีสานเกตเวย์ และเป็นการเปิดศักราชใหม่ของการขนส่งผลไม้ไทยด้วยระบบราง ภายใต้พิธีสารการนำเข้าส่งออกผลไม้ระหว่างไทยจีนโดยความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนของไทยลาวและจีน หลังจากทดสอบการส่งออกทุเรียน2ตู้คอนเทนเนอร์และมะพร้าวน้ำหอม1ตู้คอนเทนเนอร์เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา จากนี้จะขยายไปสู่การขนส่งผลไม้และสินค้าเกษตรอื่นๆ เช่น มังคุด ลำไย ข้าว ยางพารา มันสำปะหลัง น้ำตาล มะม่วง เป็นต้น เพื่อเร่งสร้างรายได้เข้าประเทศ นายอลงกรณ์ พลบุตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะประธานคณะทำงานของคณะกรรมการบริหารจัดการผลไม้ฟุตบอร์ดกล่าวว่า ทุเรียนล็อตใหญ่ล็อตแรกมาจากจังหวัดจันทบุรีจำนวน 27 ตู้ ซึ่งเป็นการขนส่งระบบผสมผสานรางรถ โดยรถบรรทุกคอนเทนเนอร์รุ่นใหม่บรรทุกทุเรียนที่ผ่านการตรวจสอบโรคพืชไม่มีทุเรียนอ่อนและปลอดการปนเปื้อนโควิด เดินทางจากภาคตะวันออกถึงจังหวัดหนองคาย ข้ามแม่น้ำโขงที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1ไปถ่ายตู้ที่ท่าบกท่านาแลงก่อนลำเลียงไปขึ้นแคร่รถไฟที่สถานีเวียงจันทน์ใต้ แล้วเดินทางไปยังสถานีรถไฟนาเตยในแขวงหลวงน้ำทา ก่อนยกขึ้นรถบรรทุกคอนเทนเนอร์เดินทางต่อไปด่านบ่อเต็นข้ามพรมแดนลาวจีน ไปตรวจโรคพืชและโควิดที่ด่านโมหานในมณฑลยูนนาน การขนส่งทุเรียนภายใต้พิธีสารไทยจีนล็อตนี้ใช้เวลาเพียงวันครึ่ง นับแต่ออกจากสถานีเวียงจันทน์ใต้ผ่านพิธีการสินค้าผ่านแดนจนถึงด่านโมหาน ร่นเวลาได้เร็วกว่าเดิมเกินเท่าตัว เมื่อเทียบกับการทดสอบเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา โดยดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และประธานฟุตบอร์ดได้มอบหมายให้ตนนายณัฐกรสุวรรณธาดาคณะทำงานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนายสุวิทย์รัตนจินดาประธานสมาพันธ์ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ไทย เดินทางไปเจรจาความร่วมมือและประสานงานกับนายจันทรสิทธิชัย ประธานกลุ่มบริษัทท่าบกท่านาแล้งและบริษัทเวียงจันทน์โลจิสติกส์ปาร์ค และสถานีเวียงจันทน์ใต้ของการรถไฟลาว ระหว่างวันที่ 21-22 เมษายนที่ผ่านมา โดยได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง นายอลงกรณ์กล่าวต่อไปว่า นอกจากนี้ในสัปดาห์หน้าจะมีทุเรียนล็อตใหญ่จากจังหวัดตราดและจังหวัดภาคตะวันออกอีกอย่างน้อย 25 ตู้ ที่จะส่งออกโดยรถไฟสายลาวจีน หลังจากประสบความสำเร็จในการประเดิมการขนส่งแบบเต็มขบวนรถไฟในวันนี้เป็นครั้งแรก โดยมีผู้ส่งออกแสดงความสนใจที่จะส่งออกด้วยระบบรางจำนวนมาก นอกเหนือจากการขนส่งทางเรือทางรถและทางอากาศ ตามนโยบายบริหารโลจิสติกส์เกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และฟุตบอล
กระต่ายน้อยคอยเตือนใจให้ปลอดภัยกันทุกคน ทางม้าลายข้างหน้า คือชีวิตอันมีค่าต่อผู้คนอีกมากมาย โปรดขับรถด้วยหัวใจมองทางม้าลาย กระต่ายน้อย
แฮปวีคืออะไร ทำไมต้องแมกนีเซียม แฮปวีเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่าแมกนีเซียมแอนไทเซนส์ที่วิจัยโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมามากกว่า 20 ปี โดยที่แมกนีเซียมจะเร่งภูมิคุ้มกันในร่างกายมากกว่า 325 รายการ และใช้เทคโนโลยีแอนไทเซนส์เพื่อให้ไวรัสนั้นอ่อนแรงนั่นเองครับ และปลอดภัยผ่านการยืนยันจากผู้ใช้งานทั่วประเทศ แต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้งานนะครับผม หาซื้อแฮปวีได้ที่นี่เพจตลาดเลหลัง สามารถเข้าไปที่เพจและ inbox หาเราได้เลยครับ หรือหากท่านสนใจช่องทางอื่นก็สแกนตรงนี้ได้เลยครับผม เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ตลาดเลหลัง สวัสดีครับ